เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ ก็จริงๆผมก็เพิ่งตื่นด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะรีวิวไม่มาก สักทีเดียวนะครับผมแต่จะพยายามรีวิวให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับโอเคก็ตัวนี้ตัวละครเป็นประจำเดือนนะครับผม ประจำเดือนนี้ด้วยแล้วประเด็นคือมันออกมาคล้ายๆกันสองตัวนะเอ้ยออกคล้ายๆมาสองตัวต่อหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฮิลดานะครับผมโดยความสามารถพิเศษของฮิลดาจะเป็นความสามารถพิเศษใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือการทาสีนะครับเอ้ยการสลายทาสีนะครับผมก็คือความสามารถพิเศษจะมีดังต่อไปนี้ก็คือเมื่อตกมาร์คฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะค่าบรรทัดพื้นฐานพร้อมสลายพื้นที่ดังกล่าว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจ่ายห้าเท่าเพื่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คส่วนเมื่อทอย double รับ marble หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน อืม ก็คือหมายความว่าเขาจะเล่นสายแบบมันเป็นสายที่ถือว่า กันแบบคือมันเอามาทะลุโล่เอามาทะลุกันป้ายสีอ่ะ อืม อารมณ์แบบนี้แหละมันเป็นการทะลุกันป้ายสีนะผมส่วนอีกอันนึงคือทุกการทอยของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้นบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเมื่อจบ turn หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยเต่าหนึ่งครั้งเพิ่มการคุมเต่าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน marble ส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดแบบ แต่ถ้าเกิดแบบว่าถูก แบบ จำกัดบังคับไอ้ถูกจำกัดย้ายก็ต้องส่งก่อล้างไปหนึ่งครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวคือ อ๋อ ย้ายสองครั้งไปหนึ่ง turn จำกัดหนึ่งครั้งนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกันแต่ว่าน่าจะน้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยอยู่เปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยอยู่ อืม โอเคก็ประมาณนี้ ก็ส่วนวิธีการหาก็ทำการสะสมวัตถุดิบเนาะซึ่งวัตถุดิบของอ่าฮิลดานะครับผมจะใช้ตั้งแต่นะครับผมขนนกเข็มกลัดพรมแล้วก็ลูกปัดนะครับผมเพื่อสะสมตาข่ายดักฝันนำโชคสะสมหอกทั่วไปนะครับผมเพื่อแลกเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์สะสมอ่าตาข่ายห้าชิ้นแล้วก็หอกศักดิ์สิทธิ์หนึ่งชิ้นเพื่อแลกเป็นอีโวอิลดานะครับ โอเคซึ่งวันนี้ก็น่าจะจบมีเพียงเท่านี้แหละก็ สังเกตดีๆว่าอืม ตัวละครก็ถือว่า อืมก็ถือว่าเกรียนก็คือเกรียนอยู่นะ ถามว่ามันแบบน่าหาไหมมันก็น่าหาแต่สำหรับผมอะคือเดี๋ยวผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะผมคือฮิลด้ามันตัวมันก็โกงแต่ มันถือว่า มีจี้อะที่สามารถฆ่านางได้โดยเฉพาะเลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย